สวัสดีค่ะ รู้ก่อนป้องกันได้ รักษาทัน โรคคนแข็ง Stiff Person Syndrome ค่ะ โรคคนแข็ง Stiff Person Syndrome หรือ S P S โรคนี้เป็นภาวะทางระบบประสาทที่พบได้ยากมาก โดยมีลักษณะเด่นคือ กล้ามเนื้อทั่วร่างกายจะค่อยๆ แข็งเกร็งและตึงตัว คล้ายกับรูปปั้นค่ะ มีนักร้องดังระดับโลกป่วยเป็นโรคนี้ค่ะ สาเหตุของโรคเกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งเข้าไปทำลายเซลล์ที่ผลิตสารสื่อประสาทชื่อว่า จี เอ ดี สารนี้มีหน้าที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย เมื่อขาดไป กล้ามเนื้อจึงทำงานหนักเกินไป และแข็งตัวค่ะ อาการที่สังเกตได้คือ กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวและหลังจะเริ่มแข็งเกร็งก่อน จากนั้นจะลามไปที่ขาและแขน ทำให้ผู้ป่วยมีท่าเดินที่ผิดปกติ ขยับตัวลำบาก และรู้สึกเหมือนร่างกายถูกล็อกไว้ค่ะ ลักษณะพิเศษของโรคนี้คือ อาการกระตุกอย่างรุนแรง ซึ่งมักถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้าภายนอก เช่น เสียงดัง การสัมผัสตัวอย่างรวดเร็ว หรือแม้แต่ความเครียดทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันค่ะ อันตรายที่สำคัญที่สุดคือการล้ม เนื่องจากร่างกายที่แข็งเกร็งทำให้ผู้ป่วยสูญเสียการทรงตัวได้ง่าย และไม่สามารถใช้มือหรือเท้าออกมายันพื้นได้ทันเวลา ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บรุนแรง หรือกระดูกหักได้ค่ะ หากไม่ได้รับการรักษา โรคนี้อาจส่งผลกระทบต่อระบบหายใจ หากกล้ามเนื้อหน้าอกแข็งเกร็งมากเกินไป นอกจากนี้ยังส่งผลต่อสุขภาพจิต ทำให้ผู้ป่วยกังวล และกลัวการเข้าสังคม เพราะกลัวอาการกำเริบในที่สาธารณะค่ะ การวินิจฉัยทำได้โดยการพบแพทย์เฉพาะทางด้านระบบประสาท เพื่อตรวจเลือดหาแอนติบอดีระดับสูง และการตรวจคลื่นไฟฟ้ากล้ามเนื้อ เพื่อยืนยันว่ากล้ามเนื้อมีการทำงานที่ผิดปกติตลอดเวลาค่ะ การรักษาในปัจจุบันเน้นการบรรเทาอาการและปรับระบบภูมิคุ้มกัน แพทย์มักใช้ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาลดความวิตกกังวล และการให้แอนติบอดีทางหลอดเลือด เพื่อให้ผู้ป่วยขยับตัวได้ดีขึ้นค่ะ แม้โรคคนแข็งจะยังไม่มีวิธีป้องกันโดยตรง แต่การสังเกตสัญญาณเตือนแต่เนิ่นๆ และเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้อง จะช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เกือบเป็นปกติ และมีความสุขค่ะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here for a long and happy life.
สวัสดีครับ วันนี้คุณสามารถฟังสาระความรู้ได้ที่ Spotify ขณะออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆ และก่อนนอนได้ที่ช่อง
รู้ก่อนป้องกันได้ รักษาทัน หรือกดลิงก์ที่ด้านล่างได้ค่ะ